สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ วันนี้อยู่ผมช่องบอเบียร์ดัมซิ่งครับเอ้าป๋าเหลาไม่ยอมแพ้ครับนี่พี่น้องให้มาเอาอีกแปลงครับ <laughs> เรียบร้อยเลยครับนี่ โอ้ เอาอีกแล้วครับ สุดได้อีกเนาะป๋านี่ โอ้ ดินโลมครับมันเป็นโพนเก่าพี่น้องโอ้เป็นไอ้ นี่แล้วมันลื่นครับนี่โอ้ตายเลย
ดันข้อมันจะนอนไม่ลากลูกออกก่อน ยังไง อ่ะ อ่ะมันได้ตัวแม่
เอา ป๋าก็รถติดลมครับก็ยังเอามันใส่เสยครับแล้วค่อยสิออกกันได้เบิ่งว่า ล้อหน้าก็จมแล้วครับนี่ล้อหน้าก็จมแล้วล้อหลังก็จมแล้ว ลื่นจัดครับ เอาหน่อยไหม ยองก็สูบยอง โอ้เราจะผ่านอยู่ จงจงไว้เด้อสายไฟกับไอ้สายไอ้สายลมแม่ จงไว้เด้อ เอกเอกเอก เลยไปเลย พอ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 มันมันมันเหยียบยาง ไปไปเดินหน้าไปยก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 เลยยกเลย โอ้ดินมันยางเปียกแม่ ยองก็สวยนะยอง สวยร่างไอ้นั่นคูเขียว ก็ถ่ายเลย
จะขอมั้ย
เออไปเดี๋ยวขอ รถแต่งรถแต่ง
ขอตั้มก็นั่นนะ
นี่ก็ได้น้องนี่ น้องตั้มตั้มก็ได้นี่
สู้ปะแก
สู้สู้
โอ้
ระวังบาดมือเด้อมึงระวังบาดมือเด้อ ศูนย์เป็นเสียน
มันมันหนักนี่ไม่อย่างดอกรถมึงบ่มีแต่เบอร์ฟรีกับฟรี
เอาทางล่างก็ได้แต่มุมมุมมาเออมุมผุนมุมอีกก็ได้มีมีหมอหูอยู่นั่นแหละ โอ้เบิ่งมาดึงซื้อมันสิไปเหรอ
เดี๋ยวพวกมึงไปขับพวงมาลัยเด้อ พวงมาลัยคว้างเลยนะเดี๋ยว
มาหยัง น้อง เออ กุมหางกุมหาง เออถ้าดึงมาพี่ เดี๋ยวกูจะบอกเดี๋ยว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 จะบอก เออ
แกหัวมันจุ่มไม่บวกกันเนี่ย
บอกว่าถอยเอาหัวพี่ถอยพูน
เพราะว่าแถวผมมันแข็งมันลมแต่เนี่ยมันลม
เบิ้งว่ามันจมว่าดึงดึงถ้าดึงหางมันได้เดี๋ยวเราสิเลื่อนดึงดึงล้อพี่เดี๋ยวดึงเดี่ยวไปเลย
คุณหนาคุณหลัง
บอดึงหางนี่ก็ดึงลูกพวงกันนี่
แล้ว
จับอะปู โอ้มือที่สองครับ เลยไปเลยเออน่ะ เลยไปเลย ไอ้แห้งโพดแห้งโพดยองแห้งโพดขึ้นแน่ขึ้นแล้ว <laughs> เออเออน่ะ เอาดึงอีกวะ <laughs> เอาไป <laughs> เอ้ย เออเดี๋ยวไปไป ไปเลยเอา <laughs> เลยไปเลยไปเลยขึ้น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 ไปอีกไปอีกไปเลยไปเลยไปอีก เออไปอีกไปอีกอีก เออขึ้นอยู่มันมาเลื่อนเนาะ พอพอเออ <laughs> พอแล้วพอแล้ว ได้ สบายครับ เท่านี้กึบ พูดว่าปูใช่ไหม จวดเลยเหรอไปคาดนี่จวดเลยเหรอ นี่ครับมันต้องจอดตรงนี้ครับเพราะว่าแถวนั้นมันมันเป็นโพ่นเก่าพี่น้อง นี่มันนวมไปเลย จอดตรงนี้ได้อยู่ อาจารย์ดำ โอ้ เสียของเลยมั้ง ได้ ปึ๊ดเลยแหละ โอ้
เหยียบไม่ได้เลยได้อยู่อ่ะ ดินมันขึ้นเลย
เดี๋ยวลองกันกันอย่ามันมึนไหมมัน
โอ้แปดตันบ่นี่
ต้องมาอยู่
หอดเหรอ แต่หอดแปดตันนี่เพิ่นถึงว่าได้เลยเนาะ
อืม
เหนียวเลยเนาะ
อืมพอปูมันเลยกด พูดพูดปูแล้วนะข้างหลังไปแล้ว มันลื่นครับ มันบริสุทธิ์พี่น้อง เออโคตรยางยังยวมเนาะยุ่มยับยุ่มยับอยู่ เมื่อยแล้ว <laughs> เมื่อยแล้ว เมื่อยเมื่อยแล้ว ขอมึงหยอง ขอไต่ไต่ไต่ลำโพงเลย ทางไต่มันมันมีเหลี่ยมอยู่ ขอผ่านหนาเลย ขอผ่านล่างบ่ ถึงวะ เอา เอาลูกขึ้นมาแล้วครับ ต่อไหมไปไปลอง
เออสบายเอา
อ่ะกระส้นข่อยจงไว้เด้อกันส้นน่ะ
ต้นไม้อยู่ไหนต้นไม้
ต้นไม้อยู่ทางนี้แหละเดี๋ยวโยกเอามันมันบ่ได้ดอกมันยาวนี่ถอยตรงกันก็ได้ เห็นบ่ของลอกลูกน่ะ
ได้อยู่
นี่นี่นี่
นี่บอก
บ่เออนั่นแหละ อันนอกบ่แม่นเด้ ป๋าจัดเองครับ ใส่สุดลงล่างนี่ล่ะ แบบใดอีกเนาะกูว่าเนี่ย
เออ
มันมาทันล็อกเด้มันมาทันตรงอ่ะ หักเออหักไปก่อน
ล็อกยัง
ล็อกแล้ว
ล็อกแล้วบอก
ยังยัง เดินไหนก่อนมันมันมาตกเนี่ย <laughs> เดินหักซ้ายไป หักซ้ายไปอีก อีกอีกเออเขาแล้วนั่นเออนั่นไปเลย แม่งลอกท่านี่กูว่ากกไม่กกนี่ว่ายั่งแท้วะ <laughs> เอาขวาอย่างเดียวเอา เออ หักหักขวาอีกขวาอีก เออไปแล้วเนี่ยนั่นแหละนั่นแหละคือรอนะเจ้าหน่อย โอ้
ยังไง
กกเกือบแล้วกกไม่เฮา
มันลมแล้ว
ยังยังยัง อ๋อไปทางไหน
ปีนขึ้นไปแล้ว
ปลดล็อกที่ปลดล็อกปลดล็อกลูกก็ที่ล่ะ ถอยอีกก่อน
จะลงเสียเลย
<laughs> มันอยู่ไปได้ยัง <laughs> คอยว่าไปห้องเก่าไปแล้ว อ๋อถอยก่อน ถอยก่อน
จมแล้วแต่รถ
ตั้งนานมันก็จมแล้วเนาะนั่นจะโยกดูเนาะ อ๋อเดี๋ยวอยู่ดักบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปพุ่นบ่เออ มันติดล้อหนามันไปแห้งมันอยู่ไปยางเลิกแล้วบุญ
นี่อะไรวะ นู่นอยู่บ่
อยู่ดักแล้ว โยกโยกนะเออโยกโยก เออ เหยียบไปตี ไป โอ้ป๋ามันเล่นอยู่โพดนี่มันโลมเลยนี่
โอ้เดินหนาไปพูด
ไปอีกไปไกลพุ่นแม่ พูดน่ะพูดน่ะเราอย่ามันโลมเรามากล้าไปมันเคยเลี้ยวเด้อบ่
แข็ง
โอ้ของคัก ไปอีก เดินหน้าไปอีก มันเลี้ยวอะไรแล้วมันติดกองไม้เนาะ
ได้อยู่พี่จีเรามาเนี่ยอ่ะหักมาเลย
โอ้ปลานี่แบบใดอีกนี่
ล็อกแล้วล็อกแล้ว ล็อกแล้วล่ะต้องหมุนอ่ะ
ลองแล้ว หักซ้ายหักซ้ายบอกเราหักซ้ายลูกหักซ้ายลูกไปขวา เลยเลย หักหักซ้ายอีกโอ้ยหักหักขวาอีกโอ้พิษ โอ้
ไอ้เหี้ยมันสิมัดอยู่แล้วนะ
มันดึงล้อหน้าบ่ไปนั่นน่ะ ล้อหน้ามันขวางเนาะ
หัวใหญ่
ตาย ถอยอีกถอยอีกถอยตรงเลย โอ้พ่อใหญ่เรา โยกอีกทีเออ พอเดินนะ พอ โอ้อย่างแรงอ่ะ เลย ล็อกล้อล็อกล้อ ถอยเงาหักหักขวาจังหน่อยเพราะว่ามันวิดต้นไม้แล้วแต่ว่ามันเอียงปีกนะ
หักเราไปต้องไปเลยหักเรามันติดหวงคือเอาตัว
เออเดินน้ำอีกก่อนอีกอีก อีกมันบ่ทันล็อก เจ้าต้องล็อกมันมันต้องเออเจ้าหักขวาไปเดี๋ยวมันก็ล็อกเองมันเลย
ได้แล้วเนาะ
เออหักขวา
หักมาขวาแบบใหญ่
หักขวาแล้วเนาะเออ
เอาเราซับซ้อนแล้วมัน
โอ้ตายเหยียบไปตีมันติดอีกเลยนั่นน่ะไปเลย เออน่ะไปเลยเหยียบ
มัดตู้นี่เลย
นั่น
มัดตู้นี่แหละ
แต่มันไม่ได้จังหวะเนาะ โอ้ตาย โอ้ โอ้ พอพอ ไปอีกวะ
เที่ยวเนาะมันก็ตั้งเลยเนาะ
เอากระดันแล้วเนาะ ปลดล็อกปลดล็อก โอ้ดินทรายครับ ล็อกอีกล็อกอีก ปลดล็อก
มันบอกเอาดีแล้ว
ไปจังไงปะ
มันมันเหยียบเหยียบกองมัน
ไปตัวเอง
แม่งวะกูว่าเรียบร้อยแล้วมันปูดำ
เอาเอาอยู่แล้ว
นั่นแหละ ตั้งขึ้นเลย
ขึ้น
เด้อเด้อเดี๋ยวไปก่อน
ว่าเราถอยจะเดินไปปู ปลดล็อกลูกไว้แน่ก็ได้ ถอยอีกถอยอีกมันเหยียบกองมันไหม พอ เบรก พอ
ไม่เด่นมาเลยมันจะได้ขน
พอแล้วอย่าไปเรียนมันดูปิดปิดกระจกนะปิดกระจกดับเครื่องค่าเกียร์น้ำ โอ้ โอ้
โอ้ยไอ้เท่หินได้ยังไงวะเจอตัวไม่เนี่ย
บ่ได้ดอกกูลูกล่างนี่บ่ได้ดอกแคบปานนั้น
โอ้แม่นะมันอันนี้มันมาฟรีเนาะ มันมาฟรีอะไรอยู่
มันเบามันเบาเนาะยัง
ว่าแม่บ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 ่คือดอกบ่อย่างแนวนี้
เอ้า เอ้ใส่แล้วบังเหรอ
ไปง่ายฟังแล้วโอ้โหโอ้โห
โอ้พี่น้องส่วนสิริเท่ไหมเอาโอเคครับเดี๋ยวรอติดตามคลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ